สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องของตลาดช่องจอมเนาะ นาโอท็อปเนาะเอานาโอท็อปเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นร้านขายบักพร้าวพี่น้องมาขายบักพร้าวอยู่บริเวณนี้ ขายบักพร้าวขายบักพร้าวสดบักพร้าวแห้ง เป็นบักพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ทางคน ทางคนที่เป็นข้าวโพดพี่น้อง โพด หลายไหมจักหน่อยพี่น้อง <coughs> มีบักพร้าวมีบักแตงโมพี่น้องแตงโมให้ฟังคน แตงโม หมากพี่น้องเป็นส้มเนาะ ผลไม้ ส่วนมากที่เป็นบักพร้าวพี่น้องทางนี้ ไปพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่งทางออกมาทางนี้ก็เป็นร้านผลไม้พี่น้อง ร้านผลไม้ร้านบักง่ายอยู่นี่พี่น้อง ทางหนาโอท็อปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผลไม้ร้านนี้ไงพี่น้อง มีทุกอย่างพี่น้อง เขาแก้เม็ดขายกล้วย โดนโดนพ่ออ๋ออ๋อ กล้วย มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องมันติคึกคืนแน่น้อยหนึ่ง รถติดพี่น้อง ไป หมากเด้อพี่น้องเด้อ หมากอยู่นี่ประมาณสามโลร้อยพี่น้อง มัน กล้วยวิละยี่สิบบาทพี่น้องสิบบาทก็มีนี่ สิบบาทยี่สิบบาท เป็นร้านส่งผักเนาะพี่น้อง ข้าวหลาม มื้อนี้ของหลายพี่น้อง
คนขายหลาย คนซื้อบ่ค่อยมีติ
แมน จอม
เฟส ขายมาขายสตอจ้าบง เฮ้ยอย่ามาถ่ายหัว
วัดไอ้เฮามา
นี่นี่นะสวย
สวยเออโลสี่สิบพี่น้องหมากเลยนี่
จ้าโลสี่สิบขายย่อยจ้า
สตอสตอ
สตอร้อยห้าสิบจ้า
ทางพุ่นจะเป็นร้านส่งผักพี่น้องทางฟังทางพุ่นร้านส่งผักร้านยังไงพูดส่งไข่พี่น้อง จะเป็นส่งไข่ ไข่ เข่าไข่ห่างห้างไข่สดไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องทางพุ่น มาวันเสาร์ที่มีสุยางพี่น้อง มีทุกอย่างทางปกติเป็นทานเป็นกล้วยเป็นมะพร้าวพี่น้อง อืมมันกล้วยปิ้งอีกกล้วยปิ้งมันปิ้งยายพี่น้อง พี่น้องเป็นนี่ยัง บักขามเด้อพี่น้อง เป็นบักขามมาขายได้พี่น้องบักขาม มะขามมะขามมันบักขามดองเนาะพี่น้องเออเพิ่นเอามาดองเนาะ มันเอามาดองเนาะ เป็นบังข้าวหลามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น บ้วย ร้านนี้เป็นส่งของดองเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นร้านส่งผักร้านทางคนกับร้านผลไม้ร้านหยังกันไปเรื่อยๆพี่น้องร้านผลไม้ร้าน ทางสู้แต่ไปส่งหมักนัดพี่น้องสว สวมาขายของพี่น้องสวมาขายของ
จ้า
มีแต่สวเลยเป็นบักบกพี่น้อง เป็นบักบกเป็นหอย
บัวก็บอกหอย
นี่อย่างนี้
ตาม
อืมเป็นกระปูดองเป็น
ปูดองของชาวบ้านเฮาละละ
ของบ้านบ้านของบ้านบ้านอันนี้ยังผักผักกามวะ
ดอกข้าวกามจ้า
เอ อสุดยอดแต่ผู้เฒ่านี่
นี่มันสัก
หาเองมาขุดเองมันสาคูพี่น้อง
อันนี้ก็พักน้ำ
มีแต่ของเจะของอะไรหา
มันสาคูมันสาคูกล้วย
มีแต่หาเองไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเขาดอก
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายว่ะ
บ่ได้ซื้อแต่อยากขาย
คนซื้อของมาขาดทุนแล้วมาเอาคนมือใหญ่
อืม แมน
อืม
นี่เป็นหอยเพิ่น
หอยคือดี
หอยจูบเป็นหาเองเนาะยายเนาะ
นั่นหอย จ้า
หาเองเนาะ
ได้บอกบุกขนาดกายบอกบุกแน่นั่น
หาเองทุกอย่างเลย
บ้านอยู่ไกลวะ
นี่วันสมบูรณ์นี่
อยู่น้องสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์บ้านสมบูรณ์ใกล้ๆมา
หาตั้งแต่วันเสาร์ไม่ละหาตั้งแต่วัน
น้องสมบูรณ์ ใส่
อ๋อ
เสาร์
ลูกหีบ
อ๋อ
หาตั้งแต่วันเสาร์หอดวันศุกร์ไปนี่ก็กินข้าวก็ไปต่อ
<laughs> ผู้เฒ่าว่าได้อยู่ได้เศร้าเนาะ
อยู่ไม่ได้เศร้าของมักของมัก
เออ ของมักเออ
ของมักห่อเขากับป้าหน่อยไปหาผักข้างในเจียว
โอ้ยเสียบคัก
แซ่บ
อืม
ลูกหลานหามบ่ได้ดอกของมัก
ลูกหลานถามว่าไรดอก
หามบ่ได้
เป็นทางผลก็จะเป็นร้านหอมเด้อพี่น้องร้านส่งหอมส่งกระ
โอ้ไหลลูกหลานว่าไม่ได้มาอะไร
เทียม
นี่มาลูกหลานว่าไปเลยไปเลยความสุขของคนแก่คุณนะ
ก็จะเสียอยู่เฮ็ดหยังคนแก่นอนนั่งนอนมันอยู่บ่ได้
โอ้ย
อ่า
รำคาญ
ได้เพื่อสิฮอดข้ามนอนแนมแล้วแนมอีกนาฬิกา
มวนคักเลย วันเสาร์มาขายมือเดียวเลย
จ้า
สบา
จ้า
หาตั้งแต่วันเสาร์หอดวัน
ยอ่า
หาหาแต่หาแต่วันเสาร์ฮอดวันฮอดวันศุกร์
โอ้หาตั้งแต่วันเสาร์นี่ วันเสาร์อีกวันศุกร์
วันศุกร์เออจะค่อยได้เศร้า
เออได้ยักบาทกับยามัน
โอ้ลังซื้อก็ได้พันกว่า
โอ้เป็นธรรมดาตัวนี้ไหม
พันสี่พันห้า
หอยสุกหอยเสาเนาะมันก็ได้ราคาแน่
อืม
อืม
ไม่ได้รับเมื่อคืนนี้ไม่ได้รับฟังอีกเลย
โอ้ มาแต่เด็ก
ได้ เห็ดมังหอยแน่เห็ดมันแน่ไปหาเก็บผักง่มนี่
เออ
คำคำทั้ง
ก็บ่ห้อยนั่นแหละมันยังก็บ่ห้อยนั่นแหละ
อืม
อืม จนตาว่าเอาเสือเอาขาวไปนอนหลังไงไปแล้วบอกกลับมาคือเก่า
<laughs>
โอ้ยละไอ้สู้
ครับครับ
สู้หาสู้กิน
เออผักในเด้อย่ายเด้อ
จ้า
ครับครับผักแน่ผักแน่ ครับขอบคุณหลายๆย่าย
จ้า
เป็นร้านไข่เด้อพี่น้องไข่เข่าไข่เป็ดไข่ไก่ หลายพี่น้อง อาหารไก่ก็มีพี่น้อง
ปุ๋ยขี้ไก่นะ
ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่บ่แม่นอาหารไก่เด้อพี่น้องปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้หมูกับปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องตะเก้เพิ่นว่า เป็นปลาทูเด้อพี่น้องทั้งนั้นก็เป็นมะพร้าวเด้อพี่น้อง เอ้า เบิ่งราคาของม่วงทั้งไต่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งราคาของม่วงเบิ่งมันซื้อแตงโมกันพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปทั้งรถเลยพี่น้อง ขึ้นไปเลือกเอาทั้งรถเลยแตงโมเลยพี่น้อง ครับ ทั้งไต่เนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ จะเป็นหม่องส่งหม่องม่วงไว้เมื่อพี่น้องคนทางขนส่งม่วงตรงข้ามก็โอท็อปด้วยพี่น้องเด้อโอ้ตรงข้ามกับไอ้สินค้าเบ็ดเตล็ดเด้อพี่น้องทั้งไต่ นี่ส่งราคาบักม่วง เป็นบักม่วงเป็น มันเป็นอย่างหลายอย่างพี่น้องเป็นมันอ่อนมันเดาะมัน มันแครอทมันมือเสือ มันเผา หลายอย่างพี่น้องอืมเป็นดอกม่วงเด้อพี่น้องเด้อขายปีกกับสามโลห้าสิบบาทพวกนี้ ห้าโลร้อยตกโลยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะราคาส่งขนาดที่ว่าถึงมันพุ่นพี่น้อง มาติดต่อมาสอบถามเบิ่งกับแม่ค้า นี่แหละแม่ค้าสวยๆนี่แหละพี่น้อง เป็นเว้าไทยใดพี่น้องเป็นไม้ขีไต้เนาะพี่น้องเป็นหอมใหญ่เป็นไม้ขีไต้ก็ หกสิบบาท ทางไต่เด้อพี่น้องเด้อนำทางทางห่างทางเลย ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ฝากไว้สำนีฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
เอามะม่วงเข้าตอนบ่ายแล้ว จ้า อันนี้ไปทาง